ให้ตายเถอะ ข้าช้าไปหนึ่งก้าว ช้าไปหนึ่งก้าว พิธีคืนชีพเทพปีศาจได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ปีศาจต้องสาปถูกกลืนกินโดยเสานั้น นี่คือความจริงเกี่ยวกับคำสาปโลกราตรีนิรันดร์ก่อนที่ข้าจะกลับมาหาเจ้า ข้าเจอการดำรงอยู่บนเส้นทางที่คล้ายกันของเสี่ยวอยู่ เมื่อข้าเข้าไปข้างในนั้น ไม่มีผู้ที่มีชีวิตเหลืออยู่เลย ทุกคนที่นั่นเสียชีวิตจนหมดสิ้น จากนั้นข้าก็ลงไปแนจากนั้นข้าก็ลงไปใต้ถ้ำจากนั้นข้าก็ลงไปใต้ดินในถ้ำและเจอนักบวชคนหนึ่งซึ่งมีลมปราณใกล้เคียงกับนักบวชหัวโล้นมากกำลังร่ายอาคมบนหลังไหมสีดำขนาดใหญ่ ในขณะที่มันกำลังมุ่งความสนใจไปในการอ้าร่ายอาคมข้าก็ใช้เข็มคาถาที่ทำมาจากเลือดของเจ้าเพื่อฆ่ามันจากด้านหลังหลังจากการแลกเปลี่ยนฉันมิตรในที่สุดเราก็ค้นพบธรรมชาติของโลกใบนี้ ในตอนนั้นเทพเจ้าปีศาจคาเหยียนได้สาปแช่งโลกราตรีนิรันดร์ทำให้สิ่งชีวิตที่นี่ถึงเข้าถึงขอบเขตสวรรค์ได้เร็วใน ได้เร็วกว่าโลกอื่น เมื่อสิ่งชีวิตเติบโตเป็นผู้ใหญ่หรือเข้าสู่ขอบเขตสวรรค์คำสาปจะปะทุและกลืนกินพวกชีวิตของพวกเขาและในที่สุดก็เสื่อมถอยลงจนกลายเป็นปีศาจที่ไร้เหตุผลซึ่งเป็นปีศาจที่เราเห็นก่อนหน้านี้มีนักบวชเหมือนกับมนุษย์หัวโล้นมากกว่าหนึ่งคนและมีหนึ่งคนในถ้ำทุกๆและมีหนึ่งคนในทุกๆถ้ำคนเหล่านี้คืออัครสาวกที่แท้จริงที่ปฏิบัติตามความประสงค์ของเทพเจ้าปีศาจ แกนกลางของค่ายกลไม่ได้อยู่ในที่เดียวกันเลยแต่อยู่ในใต้ดินของแต่ละเผ่าพวกหัวโล้นแบ่งโลกราตรีนิรันดร์ทั้งหมดออกเป็นส่วนๆเพื่อจัดการและปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตเหมือนยาพิษ ในที่สุดด้วยแกนกลางของโลกด้วยแกนกลางของการก่อตัวที่ครอบคลุมทั่วทั้งโลกพลังชีวิตที่สะสมมานานหลายปีก็ถูกรวบรวมลงสู่พื้นดินเพื่อเป็นอาหารเพื่อเพื่อเป็นอาหารเพื่อการฟื้นคืนชีพนี่คือแผนการโดยรวมของเทพปีศาจคายเหยียนตอนนี้เราจะทำยังไงกันดี หากพิธียังไม่เสร็จสิ้นแสดงว่าเขาไม่ใช่เทพเจ้าเราต้องใช้โอกาสนี้หยุดมันไว้ หลังจากที่พลังวิญญาณถูกเติมเต็มปืนใหญ่วิญญาณถึงจะถึงพลังสูงสุดจะเริ่มชาร์จ ชาร์จพลังเต็มพิกัด อะ อึอาหนาน อาหนานเธอเป็นไงบ้าง ให้ตายเถอะแต่ตอนนี้ข้าไม่สามารถทนมันได้อีกต่อไปแล้ว ชายคนนั้นสังเกตเห็นพลังวิญญาณของข้า มีแผนที่ในวงแหวนนี้ มันแสดงตำแหน่งของรังเผ่าอันถูทั้งหมด รวมถึงอาวุธวิญญาณที่สร้างโดยอาจารย์อา หากเจ้าไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไรให้ระเบิดมันทิ้ง แหวนสีดำยังมีขวดพลังวิญญาณอยู่เหลือสามขวด พาต่อไปด้วย อย่าลืมปืนใหญ่วิญญาณที่ชาร์จเต็มแล้ว อาหนานเจ้าคิดทำอะไร ท่านลุงเปลี่ยนร่างของข้านอกจากนี้น้ำสกัดพลังวิญญาณของท่านอาจารย์ยังเกินขีดจำกัดการยับยั้งของขอบเขตสารมนุษย์ข้าใกล้จะทะลวงผ่านในไม่ช้า เกือบจะและเกือบเก็บของแล้วหนีไป เราต้องไปด้วยกันหยุดสร้างปัญหาได้แล้วเจ้ายังต้องทำภารกิจที่ท่านอาจารย์มอบให้มาให้สำเร็จและกลับไปพบบิดามารดาของเจ้าอีกไม่ใช่หรือ ฟังนะอาคมในการฟื้นคืนชีพของเทพเจ้าไม่สามารถทำให้สำเร็จได้ในเวลาสั้นร่างกายของเจ้าเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะต่อกรกับชายคนนี้ เจ้าไปทำลายฐานทัพทั้งเจ้าไปทำลายฐานทัพของรังทั้งหกหากฐานทัพถูกทำลายเกินครึ่งอาคมจะไม่สามารถรักษาไว้ได้เทพปีศาจที่ฟื้นคืนชีพครึ่งนึงจะถูกลงโทษอย่างรุนแรงตราบเท่าที่เขาฟื้นคืนชีพล้มเหลวเรายังมีความเป็นไปได้ที่จะรอดอย่าทำหน้าเศร้าอย่างนั้นมันไม่ใช่การบอกลาข้าแค่ช่วยเจ้าเท่านี้ที่เหลือเจ้าต้องทำด้วยตัวเจ้าเอง เจ้าเด็กนี่ถ้าตายระหว่างทะลวงขอบเขตวิญญาณเจ้าจะกระจะจะกระจัดกระจายไปทั่วจักรวาล เราต้องสู้และก้าวไปด้วยกัน เธอสามารถทะลวงขอบเขตได้อย่างสบายใจปล่อยเรื่องนี้ให้เป็นหน้าที่ของฉันเองฉันจะปกป้องเธอเอง เธอจำคำสอนของนิกายเต่าสวรรค์ไม่ได้แล้วเหรอความยุติธรรมจะดำเนินต่อไปหากเราไม่ยอมแพ้ ข้าประทับใจเจ้าจริงๆเจ้ามีความไร้เดียงสาและดื้อรั้นข้ายังสงสัยว่าเจ้าเกิดมาจากมารดาคนเดียวกับเสี่ยวซูหรือไม่ เอาล่ะลุยไปด้วยกันข้าจะได้จัดการโดยเร็วที่สุด คู่ต่อสู้ของแกคือฉัน <laughs> เทพปีศาจ